สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo นะครับวันนี้เรามา ข้างในของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ พอดีเอารถเข้ามานะครับ เข้ามาจอดได้นะครับรถ มาจอดลานกลางนี่นะครับ เราจะเห็นช้างที่ไว้สำหรับนั่งถ่ายรูปนะครับอยู่ข้างนู้นนะครับ อยู่ตรงหน้ารถนะครับ แต่ตอนนี้ช้างพักแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามแล้ว เรามาชมบรรยากาศนะครับครัวช้างไทยรู้สึกปิดตัวลงไปช่วง โควิดนะครับ วันก่อนเคยถามเจ้าหน้าที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเงียบหน่อยนะครับช่วงเย็น เพราะการแสดงก็หมดแล้วนะครับ มีการแสดงของลานช้างนะครับนี่ครับ ลานช้างนะครับการแสดงจบเสร็จสิ้นไปแล้วครับ วันก่อนมามีอยู่สองรอบนะครับรอบบ่ายโมงกับบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ บ่ายสองครึ่งนะครับ โอ้นี่ครับสมัยก่อนมีช้างเตะฟุตบอลเลยนะครับ เราเดินไปดูข้างในกันต่อนะครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเดินชมกันอยู่ประปรายอยู่นะครับ นะครับเจ้าหน้าที่ก็มีอยู่ ด้านในอยู่นะครับของที่ระลึกนะครับ นะครับ อนุสาวรีย์ปอนอช้างไทย นี่นะครับ เครื่องดื่มอะไรมีทานกันอยู่นะครับแต่กำลังเก็บกันแล้วนะครับเนี่ย หมดละ นี่นะครับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนี่นะครับ กราบขอพรพระชัยหลังช้างนะครับ พระชัยเมตตาบดีศรีโคชบาลนั่นเองนะครับสาธุสาธุนะครับ สาธุสาธุพระชัยเมตตา บดีศรีโคชบาลพระชัยหลังช้างนั่นเอง
ไม่มี
นี่นะครับบรรยากาศภายในนะครับ ป้ายศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสามรอบนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนป้ายนี้นะครับ ท่านได้ แต่งไว้นะครับฉันชอบช้างมากที่สุดช้างทำอะไรได้หลายอย่าง มีนิยายและเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับช้างมากมายในหนังสือที่เคยอ่าน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเป็นองค์แรกที่คิดว่าช้างเป็นสัญลักษณ์ของฉัน ลงชื่อ นั่นนะครับ นี่นะครับ ฝีพระหัตถ์ที่ท่านได้เขียนไว้นะครับ วาดไว้ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ครับ บรรยากาศลานแสดงจบไปแล้วนะครับลานแสดงอยู่ทางด้านโน้นนะครับ นะครับที่เขียนว่าทางเข้าโอ้ เสียงช้างร้องดังสนั่นป่าเลยนะครับเสียงเมื่อกี้นะครับ กังวานแต่ ถ้าใครอยู่ป่าแล้วเจอโขงช้างนี่คงน่ากลัวน่าดูนะครับ ขนาดกลางวันแล้วก็ไม่มืดแล้วก็ ธรรมชาติไม่มีป่านะครับถ้าเป็นป่าคงน่ากลัว กลางวานน่าดู ร้องก้องกลางวานถ้าแบบอยู่ในป่าดงดิบคงคงน่ากลัวน่าดู เสียงมันไดโนเสาร์แล้วครับนักท่องเที่ยวได้บอกไว้นะครับ มากับ เด็กๆนะครับ เป็นไม้แกะสลักนะครับน่าจะ นี่ครับลานช้างหมดเสร็จสิ้นแสดงไปแล้ว นี่นะครับร้านที่จำหน่ายของที่ระลึก นะครับลานแสดงช้างอยู่ด้านบนตรงข้างหน้านะครับ จะหมดการแสดงไปแล้วนะครับวันนี้ เขาจะมีแสดงช่วงบ่ายนะครับ สองรอบนะครับ ถ้าใครจะมาชมการแสดงโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ โอ้ร้องอยู่เลยน่าจะเป็นโรงพยาบาลช้างนะครับทางส่วนนู้น
โอ้ หนูว่าช้างตัวใหญ่ไม่ใช่ฟังจริง
นี่นะครับก็มีตรงนี้นะครับด้านในของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย บรรยากาศด้านในนะครับร่มรื่นนะครับ เมื่อกี้เราผ่านโรงแรมมานะครับโรงแรมของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ไม่ทราบว่า นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับช่วงนี้ ถ้าหน้าหนาวน่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับบรรยากาศดีนะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ อากาศเย็น ครึ้มๆแล้วนะครับช่วงบ่ายสามกว่าๆนี้นะครับ สถานที่ก็สะอาด เป็นระเบียบดีนะครับ โอ้โหได้ยินเสียงช้างร้องอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันทางด้านนู้นกันแล้วครับเสียงช้าง จากไหนมา เราไปชมเสียงช้างกันดีกว่าครับเราเข้าไป ติดตาม ว่ามาจากตรงไหนนะครับจะมาจากเนินเขาด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย ตามไปดู